ได้ไหม อ่า ครั้งที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องปรากฏการณ์ของแสงถูกต้องไหมคะ อ่า อันนี้สิครูเปิดผิดอัน อ่า ปรากฏการณ์ทางแสงใช่ไหมลูก เช่น อ่า ที่ครูพูดไปสองอันก็คือรุ้งกินน้ำกับมิราจใช่ไหม อ่า ว่ามิราจจริงๆแล้วที่เราเห็นที่เรา อ่า คิดว่ามันเป็นน้ำมันจริงๆแล้วมันคืออะไรลูก มันคือท้องฟ้าถูกต้องไหมที่เรามองเห็น เออ แล้วก็มีรุ้ง แล้วก็มีวัส อ่า ทัศนอุปกรณ์ที่เอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องกระจกแล้วก็เลนเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวัน อ่า ได้แก่พวกกล้องขยาย กระจกจราจร กล้องจุลทรรศน์ เส้นใยนำแสง กล้องโทรทัศน์ แล้วก็กล้องส่องทางไกล ถูกต้องไหมคะ อ่า ดังนั้นเมื่อครั้งที่แล้วก็คือวันจันทร์เราเรียนกันประมาณนี้ ถูกต้องไหมคะ เสร็จแล้ววันนี้นักเรียน วันนี้เนี่ยนะคะ เราจะเรียนกันเรื่องการมองเห็นและความสว่าง เห็นไหมคะ การมองเห็นเนี่ยนักเรียนก็ต้องพูดถึงอะไรคะ อวัยวะที่เราใช้ในการมองเห็น แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องคือ ดวงตา ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นส่วนประกอบของในตามีอะไรบ้างที่ทำให้เราเนี่ยนักเรียนมองเห็นได้ มองเห็นอ่าวัตถุหรือว่าอุปกรณ์วัสดุอะไรต่างๆ เป็นรูปทรงหรือว่าเป็นสีสันต่างๆ เห็นไหมคะ ประกอบด้วยองค์ประกอบหลักๆนักเรียนที่ครูอยากให้นักเรียนรู้จักเนี่ยหกองค์ประกอบด้วยกัน โอเคไหมคะ ก็คือกระจกตา โอเคไหมคะ กระจกตาอันที่หนึ่งนะคะ อ่า มีเลนส์ตา โอเคไหมคะ เลนส์ตาเป็นแบบว่านูนๆ โอเคไหมคะ เสร็จแล้วก็มีกล้ามเนื้อยึดเลนส์ตาเอาไว้ เห็นไหมคะ นอกจากนี้ก็จะมีม่านตา รูม่านตาและจอตา เห็นไหมคะ จอตาเนี่ยเนี่ยเป็นบริเวณเนื้อเยื่อ เป็นเนื้อเยื่อทั้งหมดเลยนะคะ ที่เป็นที่อยู่ของเซลล์สองชนิด อ่า เซลล์ประสาทสองชนิดคืออะไรได้บ้าง คือเซลล์รูปแท่งกับเซลล์รูปกรวย อ่า นักเรียนจำเขาได้ไหม ไอ้ rod cell กับ cone cell อะ ที่ครูเคยพูดไปในตอนตาบอดสีจำได้ปะ ครูจะมาถามอะไรหนูใช่ไหม เซลล์รูปแท่งกับเซลล์รูปกรวยที่ครูเคยพูดไปแล้ว อ่า นิดนึงในตาบอดสีถูกต้องไหมลูก ไอ้เซลล์รูปแท่งเนี่ยทำหน้าที่ อ่า ในการรับความ ความสว่างถูกต้องไหมคะ อ่า ความมืดกับความสว่างเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของเซลล์รูปแท่งในการ อ่า ทำงาน ในขณะที่ไอการที่เราเห็นสีต่างๆของวัตถุรอบๆตัวเราเนี่ยนะคะ ก็คือเซลล์รูปกรวยนั่นเอง เห็นไหมคะ อ่า ดังนั้นไอ้การทำงานเนี่ยเรียนประกอบด้วยหลักๆที่ครูอยากให้นักเรียนรู้จักเนี่ยหกองค์ประกอบอันนี้ โอเคไหมคะ อ่า แต่ละองค์ประกอบมันอยู่ตรงไหนบ้าง โอเคไหมคะ ครูมีดวงตามา โอเคไหมคะ เสร็จแล้วมันจะมีกระจกตา นักเรียน กระจกตาคืออยู่บริเวณนี้ นี่เลย ขอหน้าเนี่ยนะคะ เป็นกระจกตาทั้งหมด เห็นไหมคะ แล้วก็มีเลนตานะคะ มีกระจกตา มีเลนตา มีกล้ามเนื้อที่เอาไว้ยึดเลนตา เห็นไหมคะ มีม่านตาและรูม่านตา เห็นไหมคะ อ่า ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในนี้เป็นองค์ประกอบประกอบเป็นตาเราออกมา โอเคไหมคะ ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ โอเคไหมคะ เสร็จแล้วนักเรียน ไอ้การมองเห็นของคนเราเนี่ยนะคะ มันแบ่งออกเป็นสองประเภท คือคนที่เป็นสายตาปกติกับคนที่มีความผิดปกติทางสายตา โอเคไหมคะ คนสายตาปกติคือยังไง เขาให้นิยามของคำว่าสายตาปกติไว้ โอเคไหมคะ คำว่าสายตาปกติเนี่ยเรียนเขาบอกว่ามนุษย์ที่ปกติเนี่ยนะคะ เขาจะมองวัตถุโดยไม่ต้องเพ่งเนี่ย เมื่อวัตถุอยู่ห่างจากตาประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร เห็นไหมคะ ดังนั้นหนูวางวัตถุไว้ห่างจากตาเราประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร เห็นไหมคะ นี่ครูวางปากกาไว้ ใช่ไหมคะ ห่างจากตาครูประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร อาจจะไม่ถึง ใช่ไหมลูก อ่า สมมุติ สมมุติ เสร็จแล้วถ้าเรามองวัตถุประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร อันนั้นน่ะนักเรียน โดยที่ไม่จำเป็นต้องเพ่งเนี่ยนะคะ มองแบบด้วยสายตาปกติเนี่ย อ่า แล้วเรามองเห็นรายละเอียดของมันชัดเจน สีชัดเจน อ่า รูปร่างชัดเจน ลวดลายชัดเจนเนี่ย แสดงว่าเราสายตาปกติ เห็นไหมคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนักเรียนที่ที่ถ้ามีระยะการมองเห็นเนี่ยนะคะ น้อยกว่า ยี่สิบห้า เซนติเมตร เห็นไหมคะ น้อยกว่า ยี่สิบห้า เซนติเมตร เราจะเรียกบุคคลประเภทนั้นว่าเป็นคนสายตาสั้นนั่นเอง เห็นไหมคะ ในขณะที่ถ้าระยะใกล้ตาที่มองวัตถุโดยไม่ต้องเพ่งเนี่ยนะนักเรียน มันมากกว่า ยี่สิบห้า เซนติเมตร เห็นไหมคะ ก็แสดงว่าเป็นคนสายตายาว เห็นไหมคะ อ่า เป็นคนสายตายาวนะ เสร็จแล้วมันมีระยะใกล้ตาถูกต้องไหมลูก แล้วก็อีกระยะหนึ่งนักเรียนเราเรียกว่าระยะอนันต์ เห็นไหมคะ ระยะอนันต์คืออะไร คือระยะที่มนุษย์เนี่ยนักเรียนสามารถมองได้ไกลที่สุด อ่า ระยะที่มนุษย์สามารถ อ่า ปกติที่สามารถมองเห็น สมมติเรามองไปในที่ไกลๆเนี่ยนะคะนักเรียน อ่า เรายังสามารถเห็นชัดเจนแบบนี้ เห็นไหมคะ เราจะเรียกระยะนั้นว่าระยะอนันต์ โอเคไหมคะ อ่า อ่า ประมาณนี้นะ ถ้าเป็นสายตาสั้นเนี่ยนักเรียน อ่า ระยะไกลเนี่ย คนสายตาสั้นก็จะไม่ถึงระยะอนันต์ที่คนปกติเขามองเห็นได้ โอเคไหมคะ เพราะว่าเขาทำไมลูก เขาสายตาสั้นไง เขามองไม่เห็นแล้ว เห็นไหมคะ ไกลๆเนี่ยนักเรียนจะเริ่มเบลอแล้ว คนสายตาสั้น ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าคน สายตาสั้นเป็นยังไงนะคะ ให้นักเรียนมองผ่านกระจกที่แบบฝนตกอะนักเรียน มันจะมีความฝ้าๆนิดหนึ่งเห็นไหมคะ เวลาฝนตกแล้วนักเรียนติดรถบนถนนตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ ไฟที่มันแบบว่าระยิบระยับเหมือนอารมณ์แบบถ่ายรูปโบเก้อะนักเรียนที่ไฟมันจะแบบหน้าสวยๆแบบพราวๆอย่างนั้นอะอันนั้นแหละคือคนสายตาสั้นเห็นไหมคะ ทุกอย่างมันจะมัวไปหมดเลยเห็นไหมลูก มันจะแบบว่ามีความแบบไม่ชัดเจนโอเคไหมคะอ่าสมมติตัวหนังสือไกลๆเนี่ยนักเรียนอย่างสมมติเขาเขียนว่าอ่าขายราคายี่สิบบาทอย่างเงี้ย ถ้าคนสายตาสั้นก็อาจจะอ่านไม่ออกว่าจริงๆแล้วมันขายราคาเท่าไหร่หรือว่าเขาเขียนว่าอะไร อันนั้นคือลักษณะของคนสายตาสั้นเห็นไหมคะ ในขณะที่คนสายตายาวเนี่ยนักเรียน ไอ้วัตถุหรือว่าอะไรที่มันอยู่ไกลๆเนี่ยเขาจะมองเห็นชัดเจนเลย แต่อะไรที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยจะมองไม่เห็นชัดเจน นักเรียนเคยแบบว่าเห็นแบบว่าไอ้นี่ไหม คนสายตายาวไหมคะ ที่เขาจะแบบว่าอ่ามีความแบบมองลอดลอดแว่นออกมาอะไรประมาณเนี้ยอ่าอารมณ์แบบนั้นเห็นไหมคะ เสร็จแล้ววันนี้เราจะมาดูว่าคนสายตายะสายตาสั้นกับสายตายาวรวมกันแล้วเอามารวมกันแล้ว คนสายตาสั้นกับสายตายาวเนี่ยมันเกิดจากอะไรเห็นไหมคะ เรามาเริ่มที่อันแรกก่อนคือคนสายตาสั้นก่อนเห็นไหมคะ คนสายตาสั้นเนี่ยนักเรียน อ่าเมื่อแสงเดินทางมากระทบเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วไอ้รังสีหักเหเนี่ยนะคะนักเรียน รังสีของแสงเนี่ยค่ะ มันตัดกัน ตัดกันก่อนถึงเรตินาโอเคไหมคะ เรตินาของเราคือบริเวณนี้ทั้งหมดเลยลูก นี่เรตินา เรตินาคือบริเวณนี้ทั้งหมดเห็นไหมคะ เป็นจุดที่ทำให้เราเห็นภาพโอเคไหมคะ เสร็จแล้วคนสายตาสั้นเนี่ยเรียนไอ้จุดที่รังสีของแสงตัดกันเนี่ย มันก็จะเกิดภาพเกิดขึ้นถูกต้องไหมคะ แต่ภาพที่เกิดขึ้นน่ะมันยังไม่ถึงอะไรเลยลูก มันยังไม่ถึงเรตินาเลยโอเคไหมคะ มันยังไม่ถึงที่อยู่ของพวกบริเวณอ่าเซลล์รูปแท่งกับเซลล์รูปกรวย ทำให้คนสายตาสั้นเนี่ยเรียนมองเห็นวัตถุไม่ชัดเจนหรือว่าเราจะมีความเบลอๆโอเคไหมคะอ่าเกิดขึ้น ดังนั้นวิธีการแก้ไขทำยังไงโอเคไหมคะ เมื่อลำแสงเนี่ยเรียนมันตัดกันก่อนจะถึงเรตินาถูกต้องไหมคะ อันนี้เป็นเรตินาเดี๋ยวครูเขียนคำว่าเรตินาไว้ให้นะคะ ดังนั้นวิธีการนะเรียนเอาเลนส์เว้ามาใส่เห็นไหมคะอ่าเมื่อเราใส่แว่นที่มีเลนส์เว้าคนสายตาสั้นเนี่ยเรียนจากความรู้ของเราเนี่ยเรียนเลนส์เว้าเขาทำหน้าที่อะไรคะ เขาทำหน้าที่กระจายแสง เห็นไหมคะ ดังนั้นเลนส์เว้าเนี่ยจะทำหน้าที่ถ่างแสงออกหรือว่ากระจายแสงให้ลำแสงเนี่ยเรียนจากตอนแรกมันตกไม่ถึงเรตินาถูกต้องไหมคะ มันไปตกถึงบริเวณเรตินาพอดี ก็เลยทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเมื่อใส่แว่นแล้ว เห็นไหมคะ ไม่ค่อยชัดเลย นี่บริเวณเรตินาอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมลูก อ่า ภาพไปตกบริเวณเรตินาพอดี ใช่ไหม เออ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าสั้น เว้า อ่า ถ้านักเรียนได้เคยได้ยินนะ สั้น เว้า แล้วก็ยาว นูนนั่นเอง โอเคไหมคะ อ่า ประมาณนี้นะ ดังนั้นคนสายตายาวหลังเรียน คนสายตายาวเนี่ยเรียนภาพที่เกิดขึ้นมันเกิดเลยเรตินาออกไป โอเคไหมคะ อ่า เรตินาของเราอยู่ตรงนี้ ถูกต้องไหมคะ อ่า บริเวณจอตา ถูกต้องไหมคะ อยู่ตรงนี้ แต่ภาพที่เกิดขึ้นมันเลยไปแล้วอะ มันเลยจอตาไปแล้วทำไง โอเคไหมคะ ดังนั้นคนที่มีสายตายาวนะคะ จะต้องสวมแว่นที่ทำมาจากเลนส์นูน เห็นไหมคะ เพราะเลนส์นูนคืออะไร เลนส์นูนเรารู้ว่ามันรวมแสง ถูกต้องไหมคะ อ่า ดังนั้นจากตอนแรกเนี่ยเรียนที่มันไปเกิดภาพข้างหลังจอตา ถูกต้องไหมคะ เมื่อมันรวมแสงเข้ามาเนี่ยเรียนบริเวณที่เกิดภาพเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดขึ้นบริเวณเรตินาพอดี โอเคไหมคะ อ่า ประมาณนี้ พอดีเลย ทำให้คนสายตายาวสามารถมองเห็นได้อย่างเป็นปกติ โอเคไหมคะ ดังนั้นถ้ามีข้อสอบออกมาว่าวิธีการแก้ไขสายตาแบบคนสายตาสั้นควรทำยังไง ให้เรียนตอบว่าคนสายตาสั้นให้สวมแว่นทำจากเลนส์อะไรคะ เลนส์เว้า โอเคไหมคะ เพราะเลนส์เว้ามีหน้าที่กระจายแสง โอเคไหมคะ อ่า ทำให้ภาพมันไปตัดที่จอตาทัน จัดตัดที่จอตาพอดี เห็นไหมคะ ในขณะที่คนสายตายาวให้สวมแว่นที่ทำจากเลนส์นูน โอเคไหมคะ อ่า เพื่อให้ภาพไปจัดไปตัดกันที่บริเวณจอตาเหมือนกัน โอเคไหมคะ ดังนั้นอันแรกเลยการมองเห็นพอโอเคแล้วนะ อ่า ว่าสายตาสั้นแก้ไขยังไง สายตายาวเราแก้ไขยังไง โอเคไหมคะ อ่า แล้วการมองเห็นของเราเนี่ยมันมองเห็นได้จากอะไร โอเคไหมคะ การที่เราเห็นนักเรียนวัตถุเป็นสีต่างๆเนี่ยมันเกิดจากแสงเนี่ยมากระทบวัตถุนั้นๆ โอเคไหมคะ แล้วก็สะท้อนเข้าตาเรา โอเคไหมคะ ไอ้อะไรก็ตามที่เราเห็นวัตถุเป็นสีดำเนี่ยเนี่ยแสดงว่าแสงทั้งหมดมันถูกดูดกลืนเข้าไปในวัตถุอันนี้ โอเคไหมคะ ดังนั้นมันก็เลยไม่มีแสงอะไรออกมาเลย ดังนั้นเราก็เลยเห็น วัตถุนั้นๆเป็นสีดำเห็นไหมคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นวัตถุเป็นสีขาวเห็นไหมคะเหมือนแบบกระดาษเงี้ยนักเรียนแสงทุกแสงไม่ได้ถูกดูดกลืนไปไว้ข้างในแสงทุกแสงเนี่ยพอมาตกกระทบถึงวัตถุแล้วมันพุ่งออกมาทั้งหมดเลยเห็นไหมคะดังนั้นอะไรก็ตามที่เราเห็นวัตถุเป็นสีขาวเนี่ยแสงมันไม่ถูกดูดกลืนไว้เห็นไหมมันมันออกมาทั้งหมดเห็นไหมคะอันนี้เป็นสีขาวกับสีดำนะคะในขณะที่สีอื่นๆเป็นยังไงถ้าเป็นอันนี้สีชมพูถูกต้องไหมคะ สีชมพูเนาะอ่าสีชมพูเนี่ยเรียนสีอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีฟ้าอะไรเนี่ยคะเกิดจากแสงมาตกกระทบวัตถุเหมือนกันโอเคไหมคะเสร็จแล้วมันก็ถ้าวัตถุมีสีชมพูเนี่ยเรียนไอแสงที่สะท้อนเข้าตาเราก็เป็นสีชมพูเห็นไหมคะมันดูดกลืนสีอื่น เข้าไปแล้วก็สะท้อนสีชมพูเข้าสู่ตาเราดังนั้นเราก็เลยเห็นมันเป็นสีชมพูมีสีน้ำเงินเล็กน้อยแล้วก็สีเขียวบ้างโอเคไหมคะดังนั้นอันนี้เป็นวิธีการเห็นการมองเห็นของตาของคนเราเห็นไหมคะเสร็จแล้วไอ้แม่สีเนี่ยเรียนที่มันเป็นแบบว่าหลักการมองเห็นเลยเนี่ยคะมันจะมีสามสีเห็นไหมคะมันคืออะไรลูกมันคือ R G แล้วก็ B นั่นแหละเห็นไหมคะ อาร์ จี บี ก็คือเวลาเราแต่งรูปถูกไหมลูกหนูจะเห็นคำว่า อาร์ จี บี ถูกต้องไหมคะที่มันเอาไว้ดึงแสงดึงแสงสีแดงไหมดึงแสงสีเขียวไหมหรือดึงแสงสีฟ้าไหมโอเคไหมคะแล้วไอ้แสงพวกนี้เวลามันมาผสมกันเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดเป็นสีสันต่างๆเห็นไหมคะอ่าสีฟ้าอ่อนสีเขียว อาจจะเป็นการผสมกันแบบปฐมภูมิและทุติยภูมิด้วยเช่นเดียวกันโอเคไหมคะแต่เมื่อผสมมันทุกสีแล้วจะกลายเป็นสี ขาวทันทีโอเคไหมคะอ่าดังนั้นบริเวณตรงกลางก็เลยเป็น แสงขาวนั่นเองโอเคไหมคะอ่าประมาณนี้นะแสงที่ตาเรามองเห็นโอเคไหมคะเสร็จแล้ว ถึงเรื่องสุดท้ายแล้วคือความสว่างโอเคไหมคะความสว่างเนี่ยนักเรียนอ่าวัดจากอะไรวัดจากอัตราการส่องสว่างนะคะของแสงหรือว่าพลังงานของแสงจากแหล่งกำเนิดที่มันส่งมาให้โอเคไหมคะอ่าที่ตกตั้งฉากบริเวณพื้นผิวนั้นๆ เป็นขนาดพื้นที่หนึ่งตารางเมตรโอเคไหมคะอ่าเราจะเรียกไอ้ความสว่างของแสงเนี่ยเรียนมีหน่วยเป็น ลูเมนโอเคไหมคะความสว่างของแสงนะอ่าเสร็จแล้วนักเรียน ไอ้ แหล่งกำเนิดแสงเนี่ยมันมีหลายประเภทเลยเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์หลอดไฟก็ถือเป็นแหล่งกำเนิดแสงถูกไหมคะอ่าแฟลชโทรศัพท์ก็ถือเป็นแหล่งกำเนิดแสงเหมือนกันโอเคไหมคะทุกที่เลยที่สามารถให้แสงออกมาได้เป็นแหล่งกำเนิดแสงทั้งหมดเห็นไหมคะอันนี้ครูเอาตารางชนิดของหลอดไฟมาให้นักเรียนดูเห็นไหมคะไอ้ที่นักเรียนน่าจะรู้จักเนี่ยค่ะคือหลอดทังสเตนหลอดทังสเตนเนี่ยเรียนมันจะเป็นหลอดเหมือนที่มีขดลวดทังสเตนอยู่ข้างในเห็นไหมคะเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแก้วๆอ่ะนักเรียนครูก็อาจจะวาดไม่ไม่เหมือนนะ แบบเนี้ย หลอดอารมณ์แบบนี้เนี่ยที่เขาเอาไว้ตกแต่งประดับเนี่ยส่วนมากเป็นหลอดทังสเตนเห็นไหมคะอ่าหลอดทังสเตนเนี่ยเรียนมีปริมาณแสงอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึง สี่หมื่นสี่พัน โอเคไหมคะอ่าลูเมนนะอ่าปริมาณที่แสงแสงที่ให้แต่อายุการใช้งานเนี่ยเรียนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน ชั่วโมงเองโอเคไหมคะอ่าถ้านับดีๆมันมันน้อยเหมือนกันนะโอเคไหมคะเสร็จแล้วเมื่อเทียบกับน้อยเนี่ยเมื่อเทียบกับอะไรเมื่อเทียบกับหลอดฟลูออเรสเซนต์อ่าฟลูออเรสเซนต์คือหลอดไฟที่เราใช้ในบ้านเราถูกต้องไหมคะฟลูออเรสเซนต์เนี่ยเรียนให้ความสว่าง ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง ห้าพันสองร้อย เห็นไหมคะแต่ว่าอายุการใช้งานมากกว่าทังสเตนมากๆเลยเห็นไหมคะดังนั้นเราเลยนิยมนิยมทำไมคะนิยมติดหลอด ฟลูออเรสเซนต์เนี่ย ใช้ในบ้านมากกว่าโอเคไหมคะเพราะว่าอายุการใช้งานมันนานกว่าก็เลยไม่ต้องทำให้เราเปลี่ยนบ่อยๆนั่นเองโอเคไหมคะแต่ปัจจุบันมันมีอ่าเทคโนโลยีอีกเทคโนโลยีหนึ่งนักเรียนก็คือพวกหลอด แอล อี ดี โอเคไหมคะ แอล อี ดี เนี่ยเรียนนอกจากจะ เป็นในโทรศัพท์หน้าจอโทรศัพท์หรือแม้กระทั่งอ่าโทรทัศน์ อ่าแท็บเล็ตอะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวนี้ถ้าเรียนไปอ่านดีๆมันใช้คำว่าจอ แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะเพราะว่ามันจะผสมสีได้เยอะกว่าแล้วก็เห็นคมชัดมากกว่าหรือแม้กระทั่งไฟตามทางเนี่ยเรียนถ้าเรียนสังเกตดีๆส่วนมากเขาจะเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี หมดแล้วใช่ไหมคะอ่าเพราะว่าให้ความสว่างเหมือนกันแล้วก็อ่าใช้พลังงานน้อยกว่าเห็นไหมคะอ่าประมาณนี้นะอันนี้เอาตารางมาให้ดูเห็นไหมคะเสร็จแล้วอุปกรณ์วัดความสว่างเราใช้อะไรวัดอะถึงจะรู้ว่าเอ้ยความสว่างตรงเนี้ยมันคือเท่าไหร่เห็นไหมคะอุปกรณ์ที่ใช้วัดความสว่างของแสงเราจะเรียกอุปกรณ์นั้นๆว่าลักซ์มิเตอร์ อันนี้มีข้อสอบหนึ่งข้อโอเคไหมคะลักซ์มิเตอร์เราเอาไว้ วัดความสว่างโอเคไหมคะเสร็จแล้วไอ้ความสว่างเนี่ยนักเรียน มันมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราโอเคไหมคะอ่ามีผลต่อดวงตาของเราด้วยโอเคไหมคะถ้าเราเนี่ยเรียนถ้าเราเนี่ย ดูวัตถุอะไรก็ตามที่มันมีความสว่างมากๆเป็นเวลานานๆเช่นนักเรียนจ้องโทรศัพท์เป็นเวลานานๆเวลานักเรียนเรียนเนี่ยนะคะมันจะทำให้ทำไมคะมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกตาพร่าโอเคไหมคะถ้าหนูแบบว่าอ่าละจากจอโทรศัพท์เนี่ยสักพักนึงหนูจะรู้สึกว่าตามันพร่าแล้วโอเคไหมคะเพราะว่าอะไรลูกเพราะว่าเราเนี่ยจ้องนานๆโอเคไหมคะเมื่อเราจ้องนานๆอ่ะอาจจะทำให้เราปวดศีรษะได้หรือว่าอ่าถ้านานไปเนี่ยเรียนอาจจะเกิดโรคทางสายตาได้โอเคไหมคะอาจจะทำให้เราเป็นโรคทางสายตาได้โอเคไหมคะ ดังนั้นถ้านักเรียนรู้สึกว่าตามันล้าหรือว่านักเรียนจ้องนานๆแล้วรู้สึกว่ามันพร่าเนี่ยให้นักเรียนละออกจากจอโทรศัพท์นิดนึงแล้วหลับตาแล้วนักเรียนก็มองไปที่ไกลๆเห็นไหมคะมองไปที่ไหนก็ได้ที่มันไกลๆไม่ใช่แบบที่ใกล้ๆที่เราต้องจ้องแล้วก็เพ่งใช่ไหมคะดังนั้นให้มองออกไปไกลๆใช่ไหมคะมองไปตู้ก็ได้มองประตูหรือมองอะไรก็ได้ที่มันแบบว่าไกลๆให้สายตามันได้รีแลกซ์บ้างใช่ไหมคะอ่าให้มันแบบผ่อนคลายมองไปที่ไกลๆบ้างไม่ใช่เราจ้องที่หน้าจออย่างเดียวเห็นไหมคะอ่า ดังนั้นถ้าดูในไอ้อุปกรณ์ที่มีความสว่างมากไปก็อาจจะทำให้เราทำไมคะเราไม่สบายตานั่นเองโอเคไหมคะหรืออาจจะ เกิดผลต่อทางสายตาในระยะยาวโอเคไหมคะจนกระทั่งเป็นสาเหตุของโรคต้อกระจกหรืออะไรก็ตามตามมาทีหลังใช่ไหมคะอ่าสว่างไปก็ไม่ดีมืดไปก็ไม่ดีโอเคไหมคะไม่มีอะไรดีเลยดังนั้นต้องพอดีโอเคไหมคะอ่ามืดไปไม่ดียังไงนักเรียนไอ้ความสว่างน้อยเกินไปเช่นถ้านักเรียนเนี่ยเนี่ยจ้องโทรศัพท์หรืออะไรก็ตามในที่มืดเวลานานๆก่อนเราจะนอนเราปิดไฟแล้วถูกต้องไหมแต่เราอยากเล่นโทรศัพท์อยู่อย่างเงี้ยไอ้โทรศัพท์ก็จ้าแล้วไฟก็มืดถูกต้องไหมคะดังนั้นเวลาเราอ่านหนังสือกลางคืนหรือทำอะไรกลางคืนเนี่ยเรียนเนื่องจากมันมืดถูกต้องไหมคะเราไอ้ความสว่างที่ไม่เพียงพอเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย เพ่ง หรือว่ามองอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้สายตาเพ่งอะมากกว่าปกติเห็นไหมคะดังนั้นถ้าเราเพ่งเป็นเวลานานๆเนี่ยเรียนมันจะทำให้เราเกิดอาการเหนื่อยล้าตาเราเนี่ยมันจะล้าเห็นไหมคะอ่า พอเราใช้ตานานๆโดยที่ทำแบบนี้นักเรียนมันอาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยกลายเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมได้เห็นไหมคะดังนั้นต้องรักษาดวงตาของเราดีๆโอเคไหมคะวันนี้ครูเลยมีกิจกรรมให้ทำโอเคไหมคะให้นักเรียนวัด ความสว่างเห็นไหมคะครูให้เวลาอ่าเราจะทำกันในคาบเลยเราจะไม่มีการบ้านโอเคไหมคะดังนั้นให้เวลาให้นักเรียนโหลดแอปพลิเคชันโอเคไหมคะแอปพลิเคชันเนี่ยนักเรียนครูไม่แน่ใจใน Android แต่ว่าถ้าเป็นระบบ iOS เนี่ยนะคะชื่อของเขาคือ อ่า Lux Light Lux Light Meter แล้วก็มีคำว่าฟรีด้วยโอเคไหมคะไอชื่อเนี้ยนักเรียนโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยโอเคไหมคะอ่านอกจากนี้มันมีอุปกรณ์อื่นด้วยโอเคไหมคะที่สามารถวัดความสว่างได้เช่นเดียวกันนักเรียน search ไปเหมือนกันอ่ะนักเรียนอาจจะ search คำว่า Lux Meter ก็ได้เห็นไหมคะหรือว่า Light Meter ก็ได้ โอเคไหมคะ ดังนั้นในช่วงเวลานี้ครูให้นักเรียนโหลดแอปพลิเคชันก่อน โอเคไหมคะ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนักเรียนหน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวครูให้นักเรียนดูหน้าตาแอปพลิเคชันก่อน นี่ จะเป็นแบบนี้นักเรียนเห็นเห็นอันนี้ไหมอ่า อันนี้นะคะ เป็นหน้าตาแอปพลิเคชันที่ครูโหลดมาโอเคไหมคะ เสร็จแล้วถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยนะคะ มันจะขึ้นตัวเลขนักเรียนเห็นไหมอ่า แล้วก็จะมีข้างล่างเนี่ยเป็นคำว่า lux อยู่ เห็นไหมคะ เช่นตอนเนี้ยที่ครูนั่งอยู่ตรงเนี้ยในห้องสมุดของโรงเรียนเราเนี่ยคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ลักซ์ โอเคไหมคะ อ่า แต่ว่าถ้านักเรียนแบบว่าเงยโทรศัพท์ขึ้น อันนี้คือมันสามารถได้รับแสงได้เต็มที่ถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวแคปหน้าจอก่อน โอ้ยแป๊บนึงนะลูก อ่า อ่า แบบนี้ ประมาณนี้ โอเคไหมคะ ถ้าเราอ่าเงยโทรศัพท์ขึ้นให้เจอแสงไฟเนี่ย มันตั้ง สองร้อยเก้าสิบสี่ โอเคไหมคะ ดังนั้นให้นักเรียนโหลดแอปพลิเคชัน แล้ววัดว่าตรงที่นักเรียนเรียนอยู่ณตอนนี้แต่ละคนเนี่ยนะคะ อ่า วัดได้ความสว่างกี่ลักซ์ โอเคไหมคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะให้นำเสนอ โอเคไหมคะ ว่าแต่ละคนวัดได้เท่าไหร่ โอเคไหมคะ เสร็จแล้วครูมีตารางให้ด้วย โอเคไหมคะ ตารางเนี้ยเป็นตารางที่บอกว่าแต่ละสถานที่ควรมีความสว่างประมาณเท่าไหร่ โอเคไหมคะ เช่นห้องหนังสือเนี่ยเรียนหรือห้องอ่านหนังสือเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าควรมีความสว่างประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ลักซ์แน่ โอเคไหมคะ ดังนั้นตรงนี้คือเราเป็นตรงที่เราอ่านหนังสือเราเรียนถูกต้องไหมคะ ให้นักเรียนวัดมาว่านักเรียนอยู่ในช่วง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน หรือเปล่า โอเคไหมคะ ถ้าอยู่ไม่ถึง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน นักเรียนควรทำยังไง มี มีวิธีการแก้ปัญหายังไง โอเคไหมคะ เช่นนักเรียนอาจจะทำไมลูก ติดไฟเพิ่มหรือว่าหาโคมไฟมาเปิดตอนเรียนเพื่อให้ความสว่างมันทำไมลูก เพียงพอต่อการเรียน หรือว่าห้องนักเรียนมันแบบแสงมันจ้ามากเกินไปเกิน ห้าร้อย หรือว่าเกิน หนึ่งพัน นักเรียนควรทำไงคะ เอาผ้าม่านมากั้น โอเคไหมคะ ให้แสงมันทำไมลูก อ่า น้อยลงให้เพียงพอต่อการเรียน โอเคไหมคะ ดังนั้นณช่วงเวลานี้ครูจะให้เวลาทุกคนไปโหลดแอปพลิเคชัน โอเคไหมคะ แล้วก็ทำการวัดออกมา โอเคไหมคะ ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อม ครูจะให้เปิดกล้องเพื่อ present ด้วยว่าแสงของนักเรียนตรงนั้นน่ะ มันเพียงพอต่อการเรียนไหม โอเคไหมคะ แล้วนักเรียนวัดจากแอปพลิเคชันได้กี่ลักซ์ โอเคไหม อ่ะ ให้เวลา
ยังสงสัยอยู่ว่าเขาวัดจากตรงไหนนี่เอามือปิดกล้องเอ๊ะมันก็ยังเท่าเดิมเอามือปิดมันอืมก็ยังเท่าเดิม
มันไม่เปลี่ยนอะเหรอลูก
วัดตรงไหน มันเอ๊ะ
เอ๊ะยังไงเอ๊ะมันมันใช้ถูกไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หนูกำลังหาอยู่ว่าเขาวัดความสว่างจากตรงไหนของโทรศัพท์หนูก็แบบกล้องเหรอก็ปิดกล้องมันก็ยังไม่หมดแฮะยังเหลืออยู่สองสามมันไม่ใช่ก็ปิดไปทั่วเลย
มันน่าจะเป็นเซ็นเซอร์อ่ะครูว่านักเรียนมันมีแบบให้กลับกล้องได้ด้วยนะ แบบเป็นกล้องหน้ากับกล้องหลังอ่ะความสว่างมันไม่เท่ากันนะ นักเรียนลองดู เดี๋ยวครูให้เวลาสักถึงประมาณ อ่า ใกล้ๆบ่ายสองแล้วครูจะเริ่มเรียกให้ present แหละโอเค